สวัสดีค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับมิวอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้มิวจะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เชื่อว่าสาวๆหลายท่านเนี่ยนะคะอาจจะชื่นชอบแน่นอนนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยนะคะสมุนไพรหญ้ารีแพร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่สองของเขาแล้วนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรฟิตลดบล็อกนะคะฟิตลดบล็อกคืออะไรนะคะ ก็คือสามารถช่วยในเรื่องของการนะคะเอ่อกระชับช่องคลอดนะคะ ลดอาการตกขาวนะคะ หรือว่าอาการเอ่อของกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่เวลามีประจำเดือนนะคะ จะปวดท้องประจำเดือนบอกเลยว่าตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะ หรือว่านะคะตัวนี้ยังป้องกันนะคะการเกิดช็อกโกแลตซีสต์ได้อีกด้วยนะคะ นี่เป็นปัญหาหลักเลยนะคะสำหรับสาวๆของเรานะคะ สาวสมัยใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะให้ดูแล้วกันตัวนี้จะเป็นแคปซูลนะคะหนึ่งกระปุกของเรามีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลด้วยกันตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่นะคะครั้งละสองแคปซูลค่ะนะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ จะช่วยได้มากเลย แล้วก็นอกเหนือจากนะคะการลดกลิ่นเอ่อหรือว่าปัญหาต่างๆนะคะของผู้หญิงแล้วนะคะ ยังสามารถบล็อกแป้งนะคะที่จะนำไปสู่ความอ้วนของเรานั่นเองนะคะบล็อกไขมันนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้อีกด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นการกระชับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ก็ฝากไปด้วยละกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สมุนไพรหญ้ารีแพร์